ครับมื้อนี้นะครับหมาน้อยก็อายุครบ50มื้อแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาเฮ็ดวัคซีนนะครับ ตอนนี้ทายพยาธิไปแล้ว วัคซีนเข็มแรกก็จะเป็นรวม5 โรคเลยนะครับ รวม5 โรคการเฮ็ดวัคซีนก็จะเข้าต้องไปซื้อนะครับนะมาดูทางนี้ก็ได้ครับ ซื้อวัคซีนจากคลินิกนะครับ ไปเอาน้ำแข็งไปนำนะครับ แล้วก็ซื้อเข็มฉีดยามานำนะครับ เข็มที่ผมใส่บ่อยๆก็จะเป็นเข็มเบอร์ 22 ครับ ปกติจะซื้อมาฉีดเองนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เพราะว่าคันเท่าเอา หมาหน่อยไปก็ได้นะครับ แต่หมาอยู่นี่มันจะหลายโต ส่วนมากก็จะซื้อมาฉีดเองจะง่ายกว่านะครับ การฉีดก็ง่ายครับ มันจะมี2อัน ตัวนี้ก็คือ จะเป็นสาร ละลายนะครับ เข้าไปดูสารละลายมันครับ ดูดให้หมดนะครับส่วนมากวัคซีนก็จะอยู่ประมาณ1 cc เลย ครับ พอสารละลายแล้วก็จะ ฉีดไปในตัววัคซีนนะครับ โอเค เขย่าเขย่านิดนึงครับ ดึงกลับคืนครับ โอเค บีบไล่อากาศจักหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ การฉีดนะครับ โดยปกติเรา เฮาต้องหูนะครับว่าหมาเฮานี่แข็งแรงบอนะครับบอซึม บอซึมบออ้วกบอทายเหลวนะครับ ก็คือแข็งแรงหลาเริงเนาะ ดึงหนังขึ้นครับ ใครมีแอลกอฮอล์ก็เซตได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ค่อยๆเดินยาครับ นวดจักหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็วัคซีนได้ฉีดไปนะครับ วัคซีนได้ฉีดไป เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็การลืมนะครับเราจะแกะนะครับ นี่ แกะตัวนี้นะครับ คือรวมหาโลกนี่นะครับ ติด ไว้เพื่อการว่าเราจะได้ไปกระตุ้นมือใดนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งต่อลูกค้า ติดไปทั้งสองอันเลย ทั้งตัวทำละลายแล้วก็อันนี้ โอเค แล้วก็ระบุมือนะครับ ฉีดนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไป ครั้งต่อไปก็ประมาณตั้งแต่2อาทิตย์จนถึง4อาทิตย์นะ ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ 50 มือครับ โอเคครับ สวัสดี หลังจากการฉีดแล้วนะครับ ควรงดอาบน้ำให้ลูกสุนัขนะครับ ประมาณ7มื้อนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการฉีดวัคซีนครับผม